แม่เป็นคนที่คงเส้นคงวาจากอ๋อมสกาวใจไปกิ๊กสุวัจนีและจึงกลายมาเป็น
น้องกิ๊ก
กิ๊กมยุรินทร์ กองเชียร์ไม่ต้องเชียร์ให้ดีหรือให้ร้ายกันแน่ดูฝ่ายหญิงของเราดีกว่านะครับจากอ๋อมสกาวใจเหมือนกันนะครับมาเป็นติ๊ก
อ่ะไป
กัญญารัตน์และจึงกลายมาเป็น เอ๊ะทำไมแบบหน้าตาไม่ค่อยแบบยังไงกันแน่กลายมาเป็น กิ๊กสุวัจนีแวบๆ ฝ่ายฝ่ายหญิงจะเสียเปรียบไหม
ไปเออฝ่ายหญิงบางทีอาจจะ
จะเสียเปรียบไหมจะเสียเปรียบในเรื่องของดาราเราก็เป็นคุณอ๋อมนะฮะฝ่ายหญิงคุณอ๋อมคุณติ๊กกัญญารัตน์แล้วก็เป็นคุณกิ๊กสุวัจนีฝ่ายชายเป็นคุณอ๋อมสกาวใจคุณกิ๊กสุวัจนีคุณกิ๊กมยุรินทร์
น้องใหม่ ค่ะ อืม
สองกิ๊กโอ้โหชื่อสับสนเหลือเกินแต่มี
กิ๊กสองกิ๊กมันมีหลายกิ๊กอ่ะมันมีหลายกิ๊ก
มีคำตอบที่ถูกเกิดขึ้นแล้ว และตัวจริงเสียงจริงตอนนี้พร้อมอยู่แล้วนะครับเฉลยเลยนะครับปริศนาดาราในค่ำคืนนี้คือคุณ
สามสี่กิ๊กนี่
ทางด้าน
ตอนหลังตอน
หนูรู้จักไหม
จำกัน
คุณคุณไหม
แต่ไม่แต่ไม่รู้
เสียเปรียบเสียเปรียบนะฮะกลับไปสมุยกันดีกว่า